สวัสดีมหาสารคาม ณ อำเภอโกสุมพิสัย ที่นี่ เจดีย์อะไรไม่รู้ มองไกลๆเห็นแวบๆ ก็เลยชวนให้ต้องยกโทรศัพท์ขึ้นมา ปุ๊บถนน ตึ๊บอ้าวเจดีย์หาย อ๋อนั่นไง เรียกเจดีย์อะไรทุกคน ชาวโกสุมพิสัย ณบ้านหนองเหล็กอ๋อนี่ไงถึงแล้วบ้านหนองเหล็ก พระธาตุอยู่บ้านหนองเหล็กนะทุกคน เลี้ยวซ้าย นี่ทุกคน เอ๊ะทำไมคุ้นๆเหมือนเคยมาเหมือนกัน เดี๋ยวยังวะ ยัง ครั้งแรกนะครับที่ขับรถมาที่โกสุมพิสัย เอง แบบฟลุกๆไม่ได้ตั้งใจมาเฮ้ยวัด อะไรวะ โอ้ วัดหนองเหล็กนะครับทุกคน วัดหนองเหล็กเจดีย์เบิ่มเลย ไปต่อ หลังจากที่บังเอิญขับรถผ่านนะทุกคน ส่งของลูกค้าเสร็จแล้วเราก็จะวัดหนองเหล็ก เจดีย์ วัดหนองเหล็ก เจดีย์คือไงเหรอ วัดหนองเหล็ก ฟ้าครึ้มนะครับ เที่ยวรอคนแก่คนแก่เยอะ รอตรวจที่โรงพยาบาล โอ้เจดีย์ใหญ่ วัดหนองเหล็ก อำเภอโกสุมพิสัย มหาสารคาม